เลือกอาหารอย่างถูกต้องจากอาหารหมักดองที่เป็น Superfood สำหรับคนรักสุขภาพ คุณเคยคิดว่าอาหารหมักดองจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับสุขภาพหรือไม่ อาจจะมีคนบางคนเห็นว่าอาหารหมักดองเป็นอาหารที่ไม่ดีแต่ทุกอย่างก็มีด้านเหมาะสมของมันอยู่อาหารหมักดองเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นและเป็น Superfood ที่คนรักสุขภาพต้องการ แต่ทำไมอาหารหมักดองก็สามารถเป็น Superfood ได้ อาหารหมักดองมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่เรียกว่าโพรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์มีชีวิตที่ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายของเราจึงทำให้อาหารหมักดองเป็นอาหารที่ดีสำหรับสุขภาพ แต่ที่น่าสนใจคืออาหารหมักดองไม่ใช่ทุกชนิดก็เป็น Superfood อาหารหมักดองมีหลายชนิด เช่นโยเกิร์ต เทมเป้ กะหล่ำปลีดอง และกิมจิ ซึ่งแต่ละชนิดมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายตามแต่ละชนิด โยเกิร์ตเป็นอาหารหมักดองที่มีสารอาหารอย่างโพรไบโอติก แคลเซียม และวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยบำรุงกระดูก ระบบประสาท และสร้างเซลล์เม็ดเลือดทำให้เป็นอาหารที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพ เทมเป้ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมที่ทำจากถั่วเหลืองหมักมีสารอาหารสำคัญอย่างโปรตีน จากพืชคุณภาพสูง โพรไบโอติกธรรมชาติ ไอโซฟลาโวน และไฟเบอร์ทำให้เป็นอาหารที่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ และช่วยลดคอเลสเตอรอล กะหล่ำปลีดองที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กมีสารอาหารสำคัญประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ไฟเบอร์ในปริมาณสูงที่ช่วยส่งเสริมการย่อยอาหาร วิตามินซี และเคช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และระบบเลือด และโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต กิมจิผักหมักสไตล์เกาหลีที่มีคนชอบมากก็มีสารอาหารสำคัญประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรีย สารต้านอนุมูลอิสระ และไฟเบอร์สูงทำให้เป็นอาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่าย และลดคอเลสเตอรอล อาหารหมักดองที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนี้ถ้าบริโภคอย่างเหมาะสม และสม่ำเสมอจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างอาหารหมักดองมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์แต่ก็ต้องระวังในการบริโภค เพราะอาจมีกลิ่น และรสที่ไม่ค่อยดีนัก หรือมีปริมาณสารอาหารที่เกินไปทำให้ต้องเลือกอาหารหมักดองที่มีคุณภาพดีและเหมาะสมกับตัวเรา คุณคิดอย่างไรกับอาหารหมักดองที่เป็น Superfood นี้ คิดว่ามันจะเป็นอาหารที่ดีสำหรับสุขภาพหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการบริโภคอาหารหมักดอง มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ